โซเชียลถล่มไฮโซบอสสายหรูแต่คดีรุมเร้า ในยุคที่โซเชียลกลายเป็นเวทีหลักในการตัดสินพฤติกรรมของผู้คน ข่าวที่เกี่ยวข้องกับคนดังหรือบุคคลที่มีชื่อเสียง มักถูกขยายและแชร์กันในวงกว้าง ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง กรณีของไฮโซบอส อัศม์กรณ์ สิงห์สีกรกุล จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่กลายเป็น Talk of the Town เพราะจากภาพลักษณ์ที่เคยถูกมองว่าเป็นหนุ่มนักธุรกิจสุดหรู ขับรถสปอร์ต ใช้ชีวิตในรูฟท็อปบาร์สุดหรูหรา กลับถูกโซเชียลกระหน่ำด้วยคำวิจารณ์อย่างหนัก หลังจากตกเป็นผู้ต้องหาคดีขัดขวาง และดูหมิ่นเจ้าพนักงาน รวมถึงพัวพันในเหตุการณ์ที่ดาราสาวชื่อดัง มารีเบรินเนอร์ ไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์ สิ่งที่ทำให้กรณีนี้ดังก้องไปทั่วโลกออนไลน์ คือความขัดแย้ง ระหว่างภาพลักษณ์กับความจริงที่สังคมเห็น ภาพในอินสตาแกรมที่เต็มไปด้วยเครื่องดื่มหรู งานปาร์ตี้ และรถซุปเปอร์คาร์ราคาแพง กลับถูกจับมาเทียบกับภาพในข่าวที่เขาถูกตำรวจควบคุมตัว ความต่างสุดขั้วนี้เองที่ทำให้โซเชียลไม่รอช้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์ บางคนตั้งคำถามว่า ชีวิตจริงของไฮโซบอสคือความสำเร็จ หรือคือภาพลวงที่ถูกแต่งแต้มด้วยเงินและเส้นสาย ใน Twitter มีแฮชแท็กเกี่ยวกับบอส ถูกพูดถึงต่อเนื่อง หลายคนมองว่าเขาคือตัวแทนของอภิสิทธิชน ที่มักไม่เคารพกฎหมาย ขณะที่อีกฝ่ายมองว่าเขาคือชายหนุ่มธรรมดาที่กำลังตกเป็นเป้าของกระแสสังคมเกินจริง แต่ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายใด เสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ดังพอที่ทำให้ชื่อของเขากลายเป็นประเด็นใหญ่ในระดับประเทศค่ะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ การที่บอสมีความสัมพันธ์กับมารีเบรินเนอร์ ดาราสาวที่มีแฟนคลับจำนวนมาก ทำให้ประเด็นนี้ยิ่งขยายเป็นสองชั้นคือ จากเดิมที่เป็นเพียงคดีความตามกฎหมาย กลับกลายเป็นดราม่าที่เชื่อมโยงไปถึงแวดวงบันเทิง แฟนคลับของมารีบางส่วนออกมาปกป้อง ขณะที่บางส่วนกลับผิดหวัง และตั้งคำถามว่า ทำไมเธอถึงไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้ กระแสโซเชียลจึงยิ่งทวีความแรงขึ้น แม้ในแง่กฎหมายบอสยังคงมีสิทธิ์ต่อสู้คดี และชี้แจงความจริง แต่ในโลกออนไลน์คำตัดสินถูกสังคมฟันธงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ หลายคนเปรียบเปรยว่าการโดนโซเชียลถล่มนั้น บางครั้งแรงยิ่งกว่าการถูกพิพากษาโดยศาล เพราะมันส่งผลโดยตรงต่อภาพลักษณ์ และธุรกิจที่เขาสร้างมาอย่างยาวนาน การมองย้อนกลับไปในเส้นทางชีวิตของบอส เราจะพบว่าภาพลักษณ์ของเขาถูกสร้างขึ้นอย่างประณีต เขาคือหนุ่มนักลงทุนรุ่นใหม่ เจ้าของกิจการอสังหาและธุรกิจบันเทิง รูฟท็อปบาร์ที่มีลูกค้าต่างชาติแวะเวียนภาพ เหล่านี้ทำให้เขากลายเป็นตัวแทนของความสำเร็จในแบบฉบับคนรุ่นใหม่ แต่เมื่อคดีความเข้ามากระทบ ความสำเร็จเหล่านั้นกลับถูกตั้งคำถามในทันที สังคมไทยมีตัวอย่างให้เห็นหลายครั้งว่าคนดัง หรือบุคคลที่มีภาพลักษณ์หรูหรา หากพัวพันกับคดีความ มักถูกโซเชียลพิพากษาอย่างรวดเร็ว และบอสก็คือหนึ่งในนั้น สิ่งนี้ตอกย้ำให้เห็นถึงพลังของสังคมออนไลน์ ที่ไม่เพียงแต่ทำหน้าที่ตรวจสอบ แต่ยังสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อเจ้าหน้าที่รัฐ ให้ต้องดำเนินคดีอย่างจริงจัง ไม่เช่นนั้น อาจถูกมองว่าปล่อยปละละเลย ท้ายที่สุดบทเรียนจากกรณีนี้คือ การมีชีวิตที่หรูหราไม่ได้หมายความว่าจะควบคุมมุมมองของสังคมได้ และในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไหลเร็วอย่างปัจจุบัน เพียงแค่เหตุการณ์เดียวก็สามารถเปลี่ยนภาพจำของคนได้ตลอดกาล ไฮโซบอสอาจเคยเป็นภาพแทนของความสำเร็จและความหรูหรา แต่ในวันนี้เขากำลังถูกมองในอีกมุมว่า เป็นตัวอย่างของชีวิตที่คดีรุมเร้า และไม่ว่าผลคดีจะออกมาเช่นไร ภาพจำใหม่นี้ก็อาจติดตัวเขาไปอีกนานค่ะ